ครับช่วยเข็นคุณย่าด้วยนะครับช่วยเข็นคุณย่ารอบวงด้วยนะครับเชิญเลยครับเชิญทุกคนคุณอ้อยนะครับเชิญครับ เชิญเลยครับเชิญทุกคนพี่ต้อยเราไปเชิญพี่น้องเราทุกคนครับ
เตี่ยลงสารวันเตี่ยลงอ่ะ
ไปพี่ต้อยไป
เชิญครับเชิญครับ
ลงสารวันเตี่ยลง
ไป สนุกสนานกัน
เตี่ยลงสารวันเตี่ยลงเตี่ยลง โอ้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 ทุกคนนะครับเชิญนะครับ
เชิญครับเชิญลำล่องกองเข้าเปลือก
กำลังคอย ไว้อยู่ในแลนโลกหลอก็ออกมาโค้งลำวงลำวงสารวัน สารวันลุกขึ้น
จ้า
ลุกขึ้นลุกขึ้นสารวันตีวงใหญ่ๆนะครับตีวงใหญ่เลยครับตีวงเป็นใหญ่ๆนะครับ
อาจจะ
รอบทั้งสามวงเลยครับ
ระวังอย่าไปโดนวงเข้าเปลือกนะล่ะ
สารวัน เจ้า โตสาวถามว่าเจ้านั้นอยู่ที่ไหนโรคสาวไผ่สำงามปานแย้มสองพวงแก้มเสียงพวงบ้องฝากทักน้องได้บ่ละน้อง
โอ้ย อันนี้ลำวงหรือไล่เป็ดกันนะ ตั้งวงแขนให้เหมือนลำวงกันหน่อย
อาจารย์ด้วยนะครับสารวันเดินหน้าเดินหน้าเดินหน้าสารวันเดินหน้าน้อยสารวัน
โอ้ย ลำกันเข้าไป
โอ้เดินหน้าแล้วจะสอนเล็กน้อยดูจะ
นางงามอย่าแตกแถวนางงาม
ใจขาด
กรุณารักษาวงแขนด้วย
นะครับขอให้ทุกคนนะครับช่วยกันทำเป็นสืบสานประเพณีไทยนะครับรำวงสายสัมพันธ์นะครับใครรำขอให้รวยขอให้รวยถูกหวยรวยเบอร์สุขภาพแข็งแรงทุกคนนะครับนี่ครับคือประเพณีนะครับพี่น้องที่นั่งอยู่ก็เชิญนะครับเชิญคุณย่าให้เข็นย่าไปรำนะครับเชิญเข็นคุณย่าไปด้วยนะครับคุณย่าจะได้ช่วยรำช่วยเข็นคุณย่าไปด้วยครับคุณย่านะครับของเรามาร่วมในงานคนนี้คุณย่าทัดดอกจำปานะครับนี่คือความสวยงามนะครับขอเชิญทุกท่านไปรำด้วยกันนะครับคุณย่าพรของเรานะครับก็จะไปร่วมรำวงรอบนะครับเจดีย์ข้าวของเรา
เดินให้ทันกันครับเดินให้ทันกัน กรุณา อย่าห่วงกล้องมาลำกัน อย่าแตกแถวอย่าแตกแถว ระวังฆาตกรด้วย
เปิดต่อเลยครับเปิดลำวงต่อเลยนะครับ
อย่าให้เสียจังหวะอาจารย์ไป เชิญครับ ป้าพระป้าพระรำด้วย
นะครับในขณะนี้ก็จะมา โอ้โหคุณย่านะครับเรานะครับ
โอ้โอ้ตอนเขาไว้ตอนเขาไว้จะไปไล่เรา
คบ จะคบหรือจะบันเนเจ็บปวดใจจางฟ้องช้ำใจจริงเจอพี่รถเมล์ใจนางได้ทางรถเมล์รักไม่ถ่ายเทไม่จริง
ใจนางมุก ว่าลูกสวยกันรักโดยดี
ใจดีอยู่ในน้องนา
ใจดี เอา
เว็บดังรถบรรทุกรักหนักเต็มหลังหนักจนยังแบก
ท่านที่
ก็เว้นไม่ถึงปลายทาง
รู้ตัวว่าอายุเยอะแล้ว
น้ำใจอ่อนแขนรถตลอดทางไม่ให้ตก
กรุณาอย่าสะบัดแขนแรงนะ หลุดแล้วประกอบยาก
รถที่คงจริงง่ายท้องความไป ด้วยใจยอดหญิงเร่รวนใจหญิงเกิดเจ้าต้น อยู่ดงเขาป่านาสวนถึงจะอยากจนเหมือนถิ่นเจริญท่านขอเชิญชวนบูชารักเจ้านานวลแม้คนถิ่นนมไม่ขออาถอดใจมอบไว้ทุกงานแนบนางจบสิ้นลมป่า
คุณย่าลำด้วยคุณย่า เอาขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อย
นะครับขอให้ปีใหม่นะครับ
โอ้ไม่น่าเพราะเราเสียงดัง
พี่น้องที่กำลังชมรายการอยู่นะครับผ่านช่องนะครับสถานีสุรธรรมเพียงไกล235ในขณะนี้นะครับคือการทำบุญนะครับในประเพณีสงกรานต์ที่วัดอ้อน้อยโดยมีการนะครับก่อเจดีย์ข้าวเปลือกนะครับมีผู้เข้าประกวดนางงามนะครับที่มีพี่น้องเรามาร่วมภาพที่นี้คุณย่าพรของเรานะครับก็ได้ร่วมรำวงรอบวงข้าวเปลือกนะครับของเราซึ่งเป็นประเพณีสืบสานมาแต่โบราณครับ
อย่าให้ขาดช่วงนะฮะเดินให้ทันกันนิดนึง เอาแล้ว
รถตลอดทางไม่ต้องไล่รถที่คงกินง่ายท้องความไป ด้วยใจยอดหญิงเร่รวน
ครูละเอียดส่วนใหญ่เขาเรียกกันคุณครูผมขออนุญาตเรียกคุณแม่นะคุณแม่ละเอียด
จะต้องอยู่ต้อง มาสวนถึงยากจะจนปึ๊บ จนเงิน เชิญชวน บูชารักเจ้านานวลแม้จนสิ้นลมไม่ขอห่างขอถอดดวงใจมอบไว้ทุกงานแนบนางจบสิ้นลมปลา
เหนื่อยยังฮะเหนื่อยกันหรือยัง ถ้ายังไม่เหนื่อยขอเสียงหน่อ
นะครับยังครับเห็นไหมครับโอ้นะครับนี่คือประเพณีสืบสานความสวยงามเราจะเป็นต้นแบบนะครับพี่น้องในการที่ให้ลูกหลานเรารู้ว่านี่คือประเพณีสวยงามนะครับของพี่น้องชาวอ้อน้อยของเรานะครับ
ย อีกรอบน้องไหวน้องไหวไหม
วันนี้วันสงกรานต์ครับ
กรุณาลำอย่าไปเกี่ยวเอา เจดีย์ข้าวเปลือกเขานะครับ ลำออกมาห่างนิดนึงนอกเสาครับนอกเสาครับ โอ้โหลำกันงดงามมากครับ ระวังกองข้าวเปลือกนิดนึงนะ ระวังจะโดนกองข้าว เปลือกนะฮะ ครับวันนี้เป็นวันครอบครัวนะครับก็ขอให้ทุกครอบครัวนะครับ มีความสุขกันอย่างทั่วทั่ว โอ้ เอาต่อยังไม่จบเดี๋ยวรออาจารย์ต้น เหนื่อยยังเหนื่อยยัง เอายังต่อเลย ใครร้องได้ร้องครับจะได้สนุกสนานกันทั่วทั่ว ใครเหนื่อยก็พักได้นะครับอย่าฝืนนะ แต่ดูแล้วแต่ละคนที่แข็งแรงกันดีฮะ ขอเชิญน้องแก้ว กรุณาระวังกองข้าวเปลือกด้วยนะอย่าต้อนมัน เดี๋ยวจะ กองข้าวเปลือกแล้ว ครับเดี๋ยวเราจะได้ส่งอาจารย์ต้นรำอีกหนึ่งชุด ต่อจากนั้นเราก็จะมีการประกวด ตัดสินการประกวดนะครับ ทั้งข้าวเปลือก แล้วก็ทั้งนางสงกรานต์ในปีนี้ เอาคุณหยกรำด้วย โอ้เชิญ เอาใครร้องได้ร้องไปด้วยครับสนุกสนานกันให้เต็มอิ่มเลยนะฮะ โอ้ โอ้ตบมือให้พวกเราหน่อย สู้ไม่สู้ ไอ้นี่มันม็อบหรือวิ่งงานสงกรานต์ โอ้ เอาเดินไม่ทันกันนะครับรู้สึกว่าวงเริ่มแคบลงตอนนี้ โอ้โอ้ จ้า ใครไม่ไหวก็ออกมาพักนะอย่าฝืนนะ โอ้โอ้ จ้า โอ้ โอ้ แหมยายจุกเนี่ยจะทำเหมือนแต่อายุ25เห็นแล้วสดชื่นกันดีแล้วกัน ดอกไม้ได้น้ำฝนได้แสงตะวันก็สดชื่นรุ่นนี้ได้แสงตะวันแล้วมันจะเฉากันหรือไม่ไม่เฉาแน่นอน โอ้ แหมเราไม่ห่วงคนลำเราห่วงเจดีย์ ไอ้คนลำไม่เป็นไรนะครับนักร้องจะเป็นลมแล้ว มันเร็วเหลือเกิน คุณหยกนะ ผมดูข้างล่างแล้วนางรำของเรา โอ้ยเป็นนักธุรกิจกันเป็นแถวเลยลิ้นห้อยเป็นเน็กไทไปหมดแล้ว ทำไมวงมันเหลือน้อยเนี่ย เมื่อกี้ยังเยอะยังแน่นอยู่เลย
ขอบคุณนะครับสาธุใครร่ำใครรวยนะครับใครร่ำนะครับขอให้ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงนะครับโอ้วันนี้คุณย่าก็มาเป็นประธานให้กำลังใจกับลูกกับหลานนะพี่ต้อยเนาะ
คุณหยก
ครับ
คุณหยกรู้ไหมเมื่อกี้น่ะเขาลำพร้อมเพรียงกันมาก
เป็นยังไง
ลำเสร็จยังหอบพร้อมเพรียงกันอีก
<laughs>